five minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆใน ห้า นาที สวัสดีครับ five minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้เอาบทความที่ชื่อว่า ninety percent of your worries are optional choosing not to worry is a skill นะครับ ก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความกังวลของคุณเนี่ยเป็นสิ่งที่เลือกได้ว่าจะกังวลหรือไม่กังวลนะฮะ แล้วก็การเลือกที่จะไม่กังวลเนี่ยเป็นทักษะอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งต้องมีการฝึกฝนนะครับ สมองมนุษย์เนี่ยนะฮะถูกออกแบบมาให้วิตกกังวลนะครับ เราเนี่ยจะ พยายามเชื่อมโยงเหตุการณ์ที่ไม่ดี แล้วก็หาเหตุผลมาให้เรารู้สึกตื่นตระหนกเนี่ยเป็นเรื่องปกติเลยนะครับ เขาบอกว่านี่คือเหตุผลว่าทำไมเนี่ย ข่าวร้ายเนี่ย ถึงขายขายดีกว่าข่าวดี นะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ สมองเราเนี่ยมันถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองต่อความเครียดและความกลัว โดยการกังวลนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าไปดูข่าวอะนะเปิดดู news feed อะนะครับ เราจะสังเกตว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของข่าวเนี่ย เป็นข่าวร้ายนะฮะ แล้วก็มนุษย์ก็ตอบสนองข่าวร้ายมากกว่าข่าวดีด้วยนะครับ นี่ก็คือสาเหตุว่าทำไมเนี่ย เอ่อสื่อต่างๆเนี่ยนะครับ เขาต้องการคล้ายๆกับต้องการความสนใจจากเราใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะออกแบบมาให้โฟกัสไปกับข่าวร้ายมากกว่านะครับ ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่จริงมากเลยนะฮะ เราจะเห็นว่าข่าวที่มันขายได้เยอะในโลกใบนี้เนี่ยคือข่าวร้ายนะครับ สาเหตุก็เพราะว่านี่แหละสมองมนุษย์เรา คือมันถูกออกแบบมาให้วิตกกังวลแบบนี้อยู่แล้ว มันก็เลย เข้าล็อกกันพอดีเลยนะครับ เขาบอกว่าความกังวลเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเกิดขึ้นจากหนึ่ง หนึ่งความคิดลบๆอันหนึ่ง แล้วเราปล่อยไว้นะมันเหมือนคล้ายๆต้นไม้เลยนะ มันเป็นเมล็ดพันธุ์นะแห่งความคิดลบเนี่ยมันก็เริ่มที่จะขยายตัวขึ้น เติบโตขึ้นนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยความกังวลเนี้ย ถ้าเกิดว่าความคิดของเรามันเป็นเชนนะคล้ายๆมีโซ่หลายๆอันเนี่ยนะฮะความกังวลเนี่ยมันจะไปจับอันอื่นด้วย แล้วก็ทำให้ความคิดลบเริ่มขยาย ความกังวลเริ่มขยายต่อไปเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะฮะวิธีการก็คือว่า วิธีการก็คือว่าเราต้องเข้าใจถึงกระบวนการอันนี้ก่อนมาคัส อาเรลุสเนี่ยได้เคยกล่าวไว้บอกว่า never let the future disturb you นะ you will meet it if you have to with the same weapons of reason which today arm you against the present ก็คืออย่าให้อนาคตของคุณเนี่ยมาทำให้ความกังวลของคุณเนี่ยรบกวนคุณมากเกินไป เพราะว่า ถ้าคุณเจอเรื่องนั้นในอนาคตนะคุณก็จะต้องใช้อาวุธที่คุณมีในวันนี้แหละในการต่อสู้นะครับการไม่กังวลเนี่ยจึงเป็นเป็น mindset ชนิดหนึ่งเป็น mindset เป็นทักษะด้วยนะฮะเป็นทั้ง mindset เป็นทั้งทักษะด้วยและเมื่อมันเป็นทักษะเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะบริหารจัดการมันได้สิ่งที่จะจัดการกับความกังวลได้คือ การจัดการกับมุมมอง นะครับครั้งต่อไปที่คุณเริ่มกังวลเกี่ยวกับอะไรนะลองถามตัวเองแบบนี้ดูนะว่าถ้าเกิดว่าคุณปล่อยมันไปไม่กังวลนะ มันจะเกิดอะไรขึ้นสิ่งที่แย่ที่สุดจะเป็นอะไรพอคุณเริ่มคิดแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะฮะคุณจะเริ่มเห็นภาพว่าเออสิ่งที่แย่ที่สุดจะเป็นอะไรเนี่ยแล้วคุณจะทำยังไงกับมัน แล้วคุณลอง challenge ว่าเอ้ยถ้าเกิดเรื่องนี้มันเกิดขึ้นจริงๆอ่ะ คุณจะจัดการยังไงกับมันความกังวลจะเริ่มหายไปเพราะว่ามันจะไม่มีอำนาจเหนือ เหนือจิตใจของคุณอีกต่อไปเพราะมันไม่ต้องฟุ้งซ่านแล้วเรามีกระบวนการในการจัดการมันอาจจะแย่มากก็ได้นะแต่เรามีกระบวนการในการจัดการนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการฝึกเรื่องนี้เนี่ยนะครับสามารถที่จะช่วยลดความกังวลได้จริงๆนะครับหนึ่งในวิธีหนึ่งที่หลายคนใช้แล้วได้ผลก็คือการเขียนความกังวลนั้นออกมาเมื่อเขียนมันออกมาปุ๊บเมื่อเราเห็นแล้วว่า เรื่องที่เรากังวลคืออะไรเนี่ย เรามีชื่อมีขนาดของมันนะฮะมี มีความเลวร้ายที่สุดของมันเนี่ย เราจะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันจัดการได้นี่หว่า พอจัดการได้ก็เริ่มไม่กังวลแทนที่จะกังวลเราก็เลย เอาเวลาของความกังวลเนี่ยไปบริหารจัดการเรื่องของ ปัญหานั้นแทนนะครับก็เลยกลายเป็นความท้าทายแทนที่จะเป็นความกังวลนะความกังวลเนี่ยมันทำให้เราเหมือนกับวนไปวนมา ไม่จบไม่สิ้นสักทีนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องจัดการเรื่องนี้ให้ได้นะครับ ขอบคุณและพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ five minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆในห้านาที